ค่ะ นี่ค่ะ ดกแห้งเนาะค่ะเนาะ คำนี้เกี่ยวขมิ้น อ่ะน้องกินเต็ม อ่านับเบิ้งให้ท่านผู้ชมเบิ้งในว่าบักหมี่หรือบักขนุนพันทองประเสริฐ สวัสดีค่ะวันนี้ผมส่งเสียงน้ำดิน Channel ค่ะวันนี้ก็สิพามาเลาะ บักม่วงค่ะสวนหลังบ้านของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะหมากใหม่ทั้งหลายเนาะจ้ะ นี่ค่ะ อ่าแก้วขมิ้นเนาะค่ะเนาะอยู่ ข้างบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะต้นนี้ก็สิดกเป็นพิเศษเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะดอกก้อนหมูหมาก้อนหมูเนาะค่ะเนาะเบิ่งหน่วยไปจิ้มๆอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะโมโหเพิ่นสิติดบอค่ะ นี่ค่ะบางส่วนก็ใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้ยังหน่อยอยู่เนาะค่ะเนาะหน่วยเพิ่น สับหัวมีขีดก็มีเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กำลังดอกอยู่ก็มีเนาะจ้ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกแห้งเนาะค่ะเนาะ ขมิ้นเกี่ยวขมิ้นต้นนี้เนาะจ้ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่แล้วก็มีเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ มากไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เกี่ยวขมิ้นต้นนี้ค่ะ ดกทุกปีทุกปีเนาะค่ะบ่ผิดหวังเนาะค่ะเนาะต้นอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ค่ะเพิ่นดอกก็มีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะใกล้ๆแก้วขมิ้นเฮาค่ะก็สิเป็น มันขุนสีเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่แก้วขมิ้นอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะกำลังแต่ดอกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือมันขุนสีเฮาเนาะค่ะเนาะ มันขุนสีอยู่บ้านนี่ก็ ดอกก็งามอยู่เนาะค่ะเนาะใส่ได้เนาะค่ะ ค่ะเบิ่งส่วนดอกของเพิ่นเนาะค่ะเนาะช่อเพิ่นก็ยาวเนาะค่ะเนาะ ก็สิ ดีกว่าอยู่ สวนเผาเฮาเนาะค่ะเนาะสวนเผาเฮาก็ ดอกอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ดอก บ่งามซ้ำอยู่บ้านเนาะค่ะ นี่ค่ะ มันขุนสีของเฮา เดี๋ยวเฮามารอลุ้นเบิ่งว่าเพิ่นสิติดหน่วยบ่เนาะค่ะ ค่ะ แต่ว่า เกี่ยวขมิ้นก็ ก็คือสิติดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเกี่ยวขมิ้นเพิ่นก็ เป็นบกม่วงเท ก็ติดง่ายแน่เนาะค่ะเนาะเกี่ยวขมิ้นแต่ว่ามันขุนสีนี่จ้ะเดี๋ยวเฮารอลุ้นอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ดอกดกอยู่เนาะค่ะเนาะโอ้เนาะค่ะ มันขุนสี ค่ะนี่ค่ะ ค่ะปลูก อ่าอยู่สวนเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านเฮานี่ละจ้านี่ค่ะ ค่ะมีมันขุนสีค่ะมี ม่วงแก้วค่ะแล้วก็มี น้ำดอกไม้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ค่ะแล้วก็มี สวนบักนาวอยู่ หลังบ้านของเฮาอีกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะพาชมเนาะค่ะเนาะว่าเป็นแนวใดแน่ ค่ะชมพู่นำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งชมพู่เนาะค่ะเนาะชมพู่ก็ ดอกลายเนาะค่ะเนาะ ชมพู่ต้นนี้ก็ แสบเนาะค่ะเนาะหวานกรอบเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ บรรยากาศเช้าๆบ้านเฮาค่ะกะหมอกหลายหลายเนาะค่ะอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะกะมื้อนี้ก็เย็นอยู่แต่บ่ ซ้ำซุมื้อเนาะค่ะซุมื้อสิเย็นแฮงมื้อนี้ก็เย็นลดลงแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาเบิ่งชมพู่ของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเริ่มมีหน่วยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาสิได้มามัดเนาะค่ะเนาะห่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะชมพู่ต้นนี้หวานกรอบเนาะค่ะ ดกทุกปีทุกปีเนาะค่ะเนาะมัดกะ บ่หวาดบ่ไหวชมพู่ต้นนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้ว่าดกแห้งเนาะค่ะ เราต้องมาเลือกออกเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นสิดกเป็นพิเศษ คือกันเนาะค่ะเนาะกับบักม่วงแก้วขมิ้นเนาะค่ะ ชมพู่ ค่ะ อยู่ข้างบ้านเฮานี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ชม บักม่วงแก้วขมิ้นของเฮาอีกนี่ค่ะ นี่ค่ะดอกน้อยๆเพิ่นเนาะค่ะเนาะน้อยๆซ้ำหัวมีขีดก็กำลังมีเนาะค่ะเนาะที่ดอกอยู่ก็ กำลังมีอีกหลายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ว่าดอกแห้งนี่ก็หล่นไปหลายแล้วเนาะค่ะเนาะตอนช่วงที่ลมแห้งๆเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นเหนียวเนาะค่ะเนาะค่ะยังอยู่ให้เราได้เห็นอีกเยอะแยะเลยเนาะค่ะเนาะ แก้วขมิ้นต้นนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะก็เป็นใหญ่เบิดสุหน่วยเนี่ยโอ้ยงาหักเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งตีเลยค่ะ หน่วยเวลาแห้งเนาะค่ะเนาะโอ้เนาะค่ะ ก็เป็นติดเบิดนี่โอ้ยเนาะค่ะ กิ่งการเพิ่นสิรับไว้บ่เนาะนี่เนาะเนาะค่ะ ตื่นแล้วจ้าตื่นแล้วจ้านึกว่าเพิ่นบ่ตื่นตื่นอ้าสวัสดีท่านผู้ชมนะจ้าสวัสดีครับนี่เป็นวันหยุดเลยบ่ได้ปลุกเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
โอ้โห
โอ้ยบ่ได้รอเฮือนบ่บ่ได้รอบ้านบ่น้องกินเต็ม เพิ่นเห็นบักม่วงเพิ่นก็อู้หูอู้หูเนาะค่ะเนาะ ไม่ใช่น้องกินเต็มบ่ได้มารอข้างบ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเห็นบักม่วงเพิ่นว่าอู้หูอู้หูอยู่ หลายบ่บักม่วงเฮานี่
เยอะ
เยอะเลย
นี่ดอกต่ำๆยังมีอ่ะ
ให้เบิ้งอ่ะพาท่านผู้ชมรอเอาป่านึกว่าบ่ตื่นป่าเลยบ่ได้เอิ้น
เด็ก
ไหน นี่มันมีหลายรุ่นแล้วบักม่วงเฮา บ่
ตกไปถึงใหญ่ใหญ่
ดกบ่
โต
นี่ มะม่วงแก้วขมิ้นตัวนี้นี่ บ่ผิดหวังแน่นอนกินเต็มเนาะทุกปีเนาะเบิ่งติละ
แต่น้องกินเตือว่าชมพู่ก็พอได้นะ
เบิ่งติละเนาะค่ะเนาะโอ้หน่วยเนาะค่ะเนาะ อ่า ทอหัวมีขีดนี่ค่ะใหญ่กว่ามีขีดหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เป็นจิ้มจิ้มอยู่หน่วยเพิ่นเนาะค่ะเนาะแก้วขมิ้นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
คล้ายๆเห็ดปวก
นี่ค่ะ หัวไม่หวั่นบ่น้องกินเต็มเขาว่า ก็ทำไมไม่มาดูละจ๊ะ
เขาไม่รู้
น่ะเพิ่นว่าบ่ได้มาเบิ่งเลยเพิ่นว่า
เกิดพวงก่อนใครอะ
ไหน
ตรงเนี้ย
เห็นแล้วตื่นเต้นแม่นบ่ น้องกินเต็มแล้วตื่นเต้นเพิ่นเห็นหมกม่วงค่ะ อยู่บ้านจังไดจะบ่มารอสวน ฮะ อืม มีมะม่วงมันมันขุนสีของเฮานั่นนั่นเห็นบ่ดอกเต็มอยู่แต่บ่ทันได้มีหน่วยเดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นสิติดบ่ อ่ะพาท่านผู้ชมไปรอเบิ่งสวน
นั่นไงเป็นพวงเล็กๆ
อืมเดี๋ยวก็ติด สวนบักนาวเบิ่งไปเบิ่งสวนบักนาวใหญ่เบิ่งเป็นจังไดเนี่ย
ถ้าอันนี้มันเกิดเสร็จปุ๊บ
อ๋อไอ้ไอ้นี่ก็ต้นแก้วขมิ้น
เนี่ย
มีอยู่สองต้นติดกันเนาะจ้ะนี่ค่ะแก้วขมิ้น ค่ะ สองต้นติดกัน ดกคือกันเนาะจ้ะเนาะค่ะ นี่ที่ได้เก็บกินหลายหลุนอยู่เนาะจ้ะเพราะว่า
มีหลายรุ่น
มีหลายหลุนเนาะค่ะเนาะบักม่วงปีนี้เนาะค่ะไม่ได้ออกพึบพับเท่าเดียวเนาะค่ะเนาะมีหลายหลุน นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวก็มาเบิ่งอีกเท่านึงแหละค่ะว่าเพิ่นสิได้ติดหน่วยบ่เนาะค่ะเนาะค่ะก็แต่ว่าทุกปีก็บ่ค่อยผิดหวังอะค่ะมะม่วงต้นนี้ เนาะน้องคลิปเต็มเนาะสิดกทุกปีเนาะ
เนี่ยไม่นี้ถึงมือเลย
หล่นเต็มผืนอยู่คือกันแหละหล่นแพง
หนุ่ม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 
เนาะ กะเดี๋ยวเพิ่นกะจะแต่มะม่วงพันธุ์นี้เพิ่นก็สิเหนียวแน่เนาะกะเนาะกะ
แต่อร่อย
เอออร่อยมากก็บ่ก็บ่ผิดหวังเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว
พวกนี้ถ่ายรูปได้เลย
นี่จ้ะ จ้าเบิ่งติละค่ะ หน่วยเพิ่น พูนพูน
แต่ละลูก แต่ละลูกมีแต่ใหญ่ๆ
ใช่แล้ว นี่ค่ะ
มาม่าจะพาไปดูสวนผักนาว
อ่ะไปเลยไปเลยไปเลย สวนบักนาว
เห็นอะไรบางอย่างกลมๆอยู่ที่นั้น
หืม อ่ะไปไปดูสวนบักนาว ค่ะหลังบ้านของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนาะนี่ค่ะ
ลูกไก่
ลูกไก่หน่อยเนาะค่ะนี่ลูกไก่หน่อย ก็มีไก่แน่เนาะค่ะเนาะก็บ่มากมายปานใดแล้วเนาะค่ะเนาะก็
บางตัวดูหมากินแต่ไม่ใช่หมาเรา
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้
ลูกไก่ตื่นตื่นน้องกินเต็มบ่ลูกไก่เนี่ยเนาะค่ะเนาะลูกไก่หน่อยอู้ยแลนเซลสะเนาะค่ะ
มะนาวก็กำลังเกิด
ลูกไก่หน่อย นี่ค่ะ เต็มสิพามาชมสวนบักนาว สวนบักนาวของยาย
ถ้าสีเหลืองเก็บได้ยัง
ไหน
สีเหลืองอ่ะ
มะนาวเหรอ
เออ
สีเหลืองก็หมายความว่าสุกไง ในเบิ่งบักนาวต้นนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บักนาวต้นนี้กระดกเป็นพิเศษเหมือนกันเนาะค่ะเนาะบักนาวเป็นพิจิตรนะจ๊ะเนาะค่ะนี่ค่ะ ดกคักอยู่เนาะค่ะนี่ค่ะ
ทุกวันเนี่ย
นี่ค่ะ มะนาวของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
อยากกินมะม่วงวะ เนี่ยผมผมวางย่ายไม่มีทำหน่อยวะ
นี่ค่ะ ดกแหงอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ
พ่อพ่อแล้ววะ
สิพ่อได้เก็บหนาแรงอยู่เนาะเนาะค่ะเนาะผงม่วงเลยค่ะออกไม้ก็มีเนาะค่ะหลุนเป็นหลุนรุ่นเนาะค่ะต่อต่อกันไปเนาะจ้ะเนาะจ้ะนี่ค่ะ
ต่อยต่อยกินนี่แม่นี่ย่ายย่ายว่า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 ให้ต่อย
นี่จ้า บักนาวเป็นพิจิตรนะจ๊ะนี่ค่ะ
เจอลูกสุกด้วย
นี่จ้ะ ลองกินเต็มพลาเตอร์บักนาวสุก บักนาวเหี่ยวบักนาวสุก
ไม่รู้เดี๋ยวทุกคน
ให้อยู่ใส่ อ๋ออ๋อบักนาวแก่ยายบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ อ๋อเก็บได้แล้วมาเก็บมาเดี๋ยวจะหล่นนี่ค่ะเอาสองหน่วยนานแก่เนาะค่ะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ นี่ค่ะบักนาวแก่แล้ว
กินได้อยู่
เก็บไป กินได้ดิแก่แล้วมันอยู่ต่ำอยู่ต่ำๆเนาะค่ะเนาะอยู่บ่สูง ตอนเก็บค่อยเห็นเงยเงยหนามองแต่สูงสูงเนาะ
มีฝุ่นก็ช่างจะไปล้าง
จะเอาไปล้าง
ใช่
ก็ฝุ่นเนาะ
อืมมันอยู่เตี้ย
ฝุ่นร้ายหนาแรงเนาะค่ะเนาะมีแต่ฝุ่น นี่ค่ะ นี่ค่ะสวนหลังบ้านของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
เนี่ยถ้า ถ้าเหี่ยวแบบเนี้ย
นี่ค่ะ
นี่
อันนั้นหล่นเออเก็บมาเก็บมา ค่ะบางนาวหล่นเนาะค่ะเนาะกินได้คือกันเนาะค่ะเนาะ
ลูกอันนี้คือลูกหล่น
เออลูกหล่นนี่
กับลูกเก็บ
ใช่อ่า นี่ค่ะ นี่จ้ะ
มัน
มันเป็นปุ่มเป็นพวงเนาะบางนาวอ่าพันธุ์นี้เนาะค่ะ เบิ่งผล
แล้วกินแต่ว่าต้นอันแบบเหี่ยว ตัด
นี่ค่ะ ก็มียังอ่าเจาะเพิ่นเนาะค่ะเนาะอ่า มันคือเต็มยางระวังเด้อระวังเหยียบอ่า
ใส่แก้ว
อ่าเศษเกี่ยวเศษยางนี่ค่ะ ต้นนี้เพิ่นก็ เป็นหยังบ่หัวอาจจะมีหยังเจาะเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นตายเนาะค่ะเนาะ ค่ะสองต้น
ไม่มีลูกได้เลย
อาจจะมีหยังเจาะเพิ่นข้างข้างล่างเนาะค่ะ ก็ของอ่ามะนาวของเฮากับบ่มี
อู้
ดิสียาไม่มีสารเคมีหยัง อันนี้น้ำดอกไม้เนาะจ้า ค่ะ
แล้วคิดแต่ว่า
เดือว่าแต่เพิ่นสิบ่ดอกเนาะค่ะ
แล้วคิดแต่ว่าหมาเราจะเป็นเป็ดเลย
ครับ <laughs> นี่ค่ะ ดอกดกอยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้น้ำดอกไม้ละสวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะเริ่มออกดอกเริ่มออกช่อยาวอยู่เนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ
ยาว
อ่าช่อเพิ่นก็สมบูรณ์เนาะค่ะก็ยาวอยู่
ซับแม่
เดี๋ยวเฮามา ลุ้นอีกว่าเพิ่นสิติดหน่วยบ่ค่ะมีหลายขั้นตอนอ่าของบกม่วงอ่าอุปกรณ์เพิ่นสิเป็นบกม่วงให้เฮาได้กินเนาะค่ะเนาะ
เอ๊ะมาดูหรือมารักเนี่ย
ค่ะ ผ่านผ่านเป็นหน่วยน้องกินเต็ม ผ่านเป็นหน่วยแล้วมาทนี้ก็เฮาก็สิมารอลุ้นอีกว่าสิมี ลมบ่ค่ะ คันลมแห้งก็ว่าหล่นเนาะ นะถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงหลายอย่างเนาะค่ะเนาะค่ะบักม่วงก็สิได้เก็บเนาะค่ะ นี่จ้านี่ก็คือกล้วยน้ำว้า หลังบ้านเฮานี่ล่ะจ้า
ตรงนี้เคยเก็บเห็ดบวก
นี่ค่ะ
ตรงนี้
อ่า อ่าน้องคิดเต้มายังเมืองหนึ่ง
มาดูหรือมารัก
มาดูหรือมาลัก หมายความว่า อ๋อ บ่ได้มาลักมาชมสวนของยายเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่ได้มาลักบักนาวด้วยจ้าเด้อ
แล้วสามรูปนี้คืออะไร
<laughs> ไหนเนี่ยสามลูกก็เก็บบ้านนอกบักนาวเขาเขาบ่ได้ว่าลักในนี่ <laughs> นี่บักนาวหลังบ้านเราเองละจ้าน้องกิ๊บเต็มเพิ่นก็แซวเล่นว่า มาดูบุมหรือมาลัก <laughs> นี่มีบักมีมดแดงเฝ้าต้นบักนาวของยายนำเด้อนี่มีมดมีมดแดงด้วยนะจ้านี่มดแดงหางมดแดงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หางมดแดง นี่ค่ะมีมดแดงก็ดีอย่างเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิว่ามีเพียเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ เขาบ่เคยได้มีสารเคมีหยังพ่ออย่างเนาะค่ะเนาะในบักนาวอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือว่าอยู่สวนเขาบ่เคยได้ฉีดสารเคมีเขาก็ปล่อยธรรมชาติค่ะ คือค่ะให้ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยหมักปุ๋ยของแน่ปุ๋ยเคมีเล็กน้อยเนาะค่ะเนาะค่ะ ว่าสิขาดบ่ได้ดอกเนาะค่ะเนาะกะเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะบ่ได้ใส่มากมายเนาะค่ะเนาะส่วนปุ๋ยคอกเขานี่ก็เยอะแยะเนาะค่ะเนาะ สิมันบอเนาะค่ะเนาะเต็มคอกอยู่ปุ๋ยคอกของเฮาค่ะน้องวัวน้องควายเฮากะ อ่าเพิ่นกะ อ่า เอาขี้ไว้ให้เฮาได้มาใส่ ให้ใส่หน้าแน่ใส่สวนเฮาแน่เนาะค่ะเนาะอ่า ปุ๋ยคอกของเฮาเนาะค่ะเนาะหรือว่า อันนี้ ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหลายเนาะค่ะเนาะปุ๋ยหมักหรือสวนเฮาเนาะค่ะเนาะนี่นี่พวกหมออ่าน้องกินเต็มนี่สิพามาเบิง อ่า ปีกล้วยยักษ์เนาะค่ะเนาะ
เอากี่เต็ม
ถือว่ายักษ์ก็ว่าใดเนาะจ้ะเนาะถือว่าใหญ่ก็ว่าใดเนาะค่ะเนาะนี่คือกล้วยน้ำว้าหลังสวนของเฮาเนาะค่ะเนาะ หลังบ้านเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ใหญ่บ่น้องกินเต็ม
เจ๋งมาก
ใหญ่มากเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่เบื้องต้นเพิ่นเบื้องต้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ต้นเพิ่นลำต้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ บ่แพ้กล้วยทับทิมแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นี่ ปีนี้ใหญ่สุดๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
สุดที่สุดและ
นี่ค่ะ
ยิ่งกว่าที่สวน
จ้ะ กล้วยน้ำว้าเนาะค่ะเนาะอ่าเครือนี่ของเฮา ใหญ่แห้งเนาะค่ะนี่ค่ะ
ใจแบบ
ต้นต้นเพิ่นก็สมบูรณ์นะคะเครือเพิ่นก็ใหญ่
นี่
เนาะจ้ะ
ดูลำต้น
จ้ะมาดูลำต้น
ทำไมไม่เอาไม้ไปเลย
นี่เน่ไม่คำ
เอา
อ่าน้องกิเต้นเนี่ยมาเห็นมันต้องคำอยู่แล้วเพราะว่าต้นเพิ่นใหญ่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวลมมากอ่ะสิหักเนาะค่ะ ต้นเพิ่นก็ใหญ่กับสูงเนาะค่ะนี่ค่ะ สูงแห้งเนาะค่ะเนาะต้นเพิ่นเนาะค่ะแล้วก็ต้องซอยใส่
ถ้าเราออกเนี่ยปื้นออกมา
อืมต้องต้องค้ำไว้คำบ่ค้ำกะ เสียงเนาะจ้ะเสียง
ไม่ได้กลัวแล้ว
แล้วลมมากอะสิ ลม
อืม
นี่ค่ะ อ้าวไปเบิ่งบักหมี่หรือบักขนุนพันทองประเสริฐของเฮา นี่ค่ะหลังบ้านเฮานี่ละจ้า นี่ค่ะ
มะนาวโห
หลังบ้านหลังบ้านเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นครัวของเฮา
มีมะนาวโหด้วยนะ
นี่จ้า อ้าว มาชมบักหมี่หรือว่าบักขนุนพันทองประเสริฐ
แล้วก็
นี่ อันนี้ก็บักนาวโฮนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยวที่สุดนะคะเนาะ
ใครชอบเปรี้ยว
ใครชอบเปรี้ยวกับบักนาวโฮค่ะ นี่ค่ะอันนี้ บักหมี่หรือว่าบักขนุนพันทองประเสริฐของเฮานี่
ใครบอกว่าหนามไม่แหลมลูกใหญ่ๆแบบนี้ยิ่งแหลม
อืม เห็นบ่ลูกนี่สมบูรณ์เอ้ย บ่พีดกับต้นนี้สมบูรณ์แห้งเนาะค่ะเนาะ ต้นสมบูรณ์ลูกเพิ่นก็สมบูรณ์เนาะจ้ะเนาะค่ะ นี่ค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนาะค่ะผู้ชมค่ะ
แต่ตรงนี้ก็มีกล้วยอยู่นะ
ค่ะ อันน้องกิ๊บเต็มลองนับเบิ่งมีจังหน่วยต้นนี้ ค่ะเฮากับพยายามเอาออกกันเนาะค่ะเนาะว่าให้เพิ่น
หนึ่ง หนึ่งสอง
ให้เพิ่นบางๆแน่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
สาม สี่ห้า
บ่บาดบ่ไหวเลยต้นนี้โอ้ยลูกดกแห้งเนาะจ้ะ อ่ะน้องกิ๊บเต็มนับดังๆให้ท่านผู้ชมได้ยินนำเนี่ย
อะ
อ่ะน้องกิ๊บเต็ม
ฮะ
อ่ะนับเบิ้งให้ท่านผู้ชมเบิ้งแน่ว่า บักหมี่หรือบักขนุนพันทองประเสริฐของเฮา ตัวนี้มีจักหน่วยอ่ะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เดี๋ยว หกเลยใช่ไหมเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
จักหน่วย
สิบสี่
สิบสี่ปาด เบิ่งแต่ละลูกเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่นี่นี่ลูกเอ่อ อ่ารุ่นแรกเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ลูกลูกแรกเพิ่นว่าซั่นเนาะเนาะค่ะเนาะ อ่าน้องกิ๊บเต็มให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
นี่
นี่ค่ะ
ลูกแรก
นี่นะลูกแรกเนาะค่ะเนาะผิวเพิ่นบ่งามก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะอ่าผิวเพิ่นดำๆเนี่ย
แต่ข้างในกินได้
แต่ว่าข้างข้างในนี่สุดยอดเนาะค่ะเนาะ
อืม
อ่าเป็นเป็นภูใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะหวานหอมเนาะ บักหมี่พันทองประเสริฐเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้เลยค่ะ ก็บ่บ่ผิดหวังเนาะค่ะทุกปีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็
ออกหน่วย
ค่ะเพิ่นก็สิออกลูกแบบนี้เนาะค่ะเนาะแต่หน่วยเพิ่นสิใหญ่แห้ง
ที่เดิม
นะคะ ที่เดิม
ที่เดิมทุกปี
ก็ ก็พยายามอ่า
เอาออก
อ่าเอาออกแน่ให้เพิ่นได้ใหญ่
เอาออกไปขายก็ได้
เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิดกเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ได้ เอาออกหลายหน่วยอยู่เนาะน้องกิบเต็มเนาะเพราะว่า
ใช่
อ่าให้ลูกหน่วยเพิ่นใหญ่เนาะค่ะเนาะ ก็มีไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะโอ้ถึงๆก็มีเนาะค่ะเนาะนี่ส่วน กลางๆเนาะค่ะเนาะกลางๆนี่กันนี่ค่ะ นี่พันทองประเสริฐพูนข้างล่างนี่ค่ะนี่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่นี่เพิ่นสิใหญ่แห้งเนาะค่ะเนาะค่ะเฮาเฮาสิเบิ่งแบบนี้เพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่จังซี่เนาะค่ะเนาะ
ใช่
เพิ่นสิได้รับน้ำหนักนี่หน่วยนี้ก็สิใหญ่แห้งคือกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะดูดูเนาะค่ะต้นนี้ นี่ตอนแรกว่าสิเอาเพิ่นเลยนี่เพิ่นออกเนาะค่ะตอนเพิ่นน้อยๆ ก็คิดไปคิดมาก็เสียดายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
แล้วทีนี้
เฮาก็เลยเก็บเพิ่นไว้
คู่เลยคู่เลย
เก็บเพิ่นไว้คู่กัน เพราะว่านี่ค่ะเพิ่นรับน้ำหนักของเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเพิ่นก็
ทำไมรับน้ำหนักได้
ตอนแรกว่าสิมัดเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะอันซอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เลยว่านี่ค่ะ นี่ทั้งนี้เพิ่นก็เพิ่นตายเนาะค่ะเนาะกิ่งเพิ่นก็เพิ่นก็
ปล่อยเลย
นี่ค่ะเพิ่นก็สร้าง อ่าความแข็งแรงของกิ่งเพิ่นของต้นของงาเพิ่นเนาะค่ะเนาะให้
แล้วตรงเนี้ย
ให้รับน้ำหนักไว้นี่ต้นนี้ก็ต้นนี้เพิ่นผุแต่ว่าต้นนี้เพิ่นยังดีอยู่นี่ค่ะ ธรรมชาติของเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็สิได้ รับน้ำหนักเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
ถ้าไหนที่อยู่สูงๆเนี่ยต่อยไม้ยางกัน
จ้ะ ก็ไม่สูงมากหรอกกะลุงบัตรกะ
ยืดได้
ยื้อได้เนาะนี่จ้ะ
แล้วจะต่อยยังไงก่อน
ก็ ระวังลื่นนะนะคะนี่ก็สิพามาเบิง อันนี้อีกเท่านึงนี่ค่ะ ทับทิมเนาะจ้ะทับทิมทับทิม
ทับทิมสายพันธุ์
ค่ะทับทิมนี่ค่ะทับทิม ทับทิมสวนหลังบ้านเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
มีลูกไหนกินได้ไหม
นี่ ยังมาหั่นแก่นะคะเข้าบนในมัดนะคะทับทิมต้นนี้ก็รสชาติก็ หวานกรอบเนาะจ้ะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้มัดเพิ่นพูนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หลายอยู่เนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ก็เป็นบักนาวอีกต้นหนึ่งที่ดกคือกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บักนาวเป็นพิจิตรของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ดกบ่แพ้อีกต้นนึงเนาะค่ะเนาะก็พ่อ อ่าได้เก็บอยู่บักนาวเฮานี่ค่ะก็หลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ นาวเป็นพิจิตรของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ก็เกแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมันบังใบ ยายเนี่ยบ่เห็นดอกน้องคิดเต็มเอ้ยนี่นี่ค่ะ นี่ก็แก่แล้วเนาะค่ะเนาะแบบเป็นสีเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่ะน้องคิดเต็มมาจบคลิปดีกว่าเดี๋ยวป่าที่ต้องไปทำกับเขาวแล้วก็เฮาที่ต้องออกไปสวนทำอะไรนะเดี๋ยวดูก่อน โอ้ยสิกิน กินไหนบ้าเนาะมันเปรี้ยวนะเธอ เป็นยังไง วันนี้ก็จะเลยไปมัดอ่าบอกฝรั่งนะคะกับอ่าบอกซีดาบอกผู้บอกฝรั่งอ่าหงเปาซื้อ
จ้ะ
ฝรั่งใส่แดงนะน้องกิ๊บเต็มเนาะ เราสิไปมัดเพราะว่าหลายแล้ว สิไปมัดกันน้องกิ๊บเต็มนี่แหละจ้ะไปจะได้รสชาติ มังนาวหูเปรี้ยวมากแม่นบ่ ต้องกินกับพริกเกลือแล้วน้องกิ๊บเต็มเอ้ยอ่ะอ่ะจบคลิปไปปานนะอ่ะจบคลิปก่อนจบคลิปฟังยังเนาะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเศรษฐาลี Channel และเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า